ประโยชน์และสรรพคุณแบบสุดยอดจากมะระขี้นกที่เหมาะกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ คนไม่สูงอายุก็รับประทานได้นะ คลิปนี้ดูให้จบประโยชน์เพียบ สวัสดีครับ ถ้าหากคุณรับประทานมะระขี้นกเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ต่อสุขภาพ 1. ครับ คุณจะได้รับประโยชน์เกี่ยวกับทางด้านสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีประโยชน์สามารถช่วยชะลอวัยได้ มีประโยชน์ทางอ้อมนะครับ แต่ยังไงก็สุดยอดอยู่ดี ประโยชน์อย่างที่2ครับ มีประโยชน์ในการช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเพิ่มเติม และช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันทำให้คุณเจ็บป่วยได้ยากมากยิ่งขึ้น ประโยชน์แบบนี้ผู้สูงอายุต้องการนักแล 3 ครับ ประโยชน์ของมะระขี้นกนั่นก็คือการช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันบำรุงเลือด และสามารถช่วยบำรุงเซลล์ได้เมื่อคุณรับประทานเป็นประจำ อันเนี้ยน่าลองเช่นเดียวกัน ประโยชน์อย่างที่ 4 อันนี้ก็น่าสนใจครับสำหรับมะระขี้นกนั้นถ้าหากคุณรับประทานบ่อยๆ มันจะช่วยดูแลระบบการขับถ่าย และก็ช่วยดูแลทางด้านผู้ที่มีปัญหาความอ้วน สามารถช่วยลดความอ้วนได้นะครับ เมื่อคุณรับประทานเป็นประจำ สุดยอดไปเลยใช่ไหม โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ประโยชน์ข้อที่ 5 ครับมะระขี้นกนั้นสามารถช่วยกระตุ้นและบำรุงเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงได้ มันมีประโยชน์มากเลยนะครับ ในการช่วยทำให้เซลล์ของเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นรับประทานกันเยอะๆ หามารับประทานบ่อยๆนะครับ กับมะระขี้นก 6 ครับ มีประโยชน์แฝงของมะระขี้นกเป็นอย่างมาก ถ้าหากคุณรู้สึกกระหายน้ำหรือว่าคอแห้งอยู่บ่อยครั้ง ขอแนะนำให้คุณรับประทานมะระขี้นกเพิ่มเติมครับ ออกจะขมสักหน่อย แต่ทำให้คุณชุ่มคอแน่นอน อันนี้การันตี ผู้อ่านและผู้เขียนคนนี้ลองมาดูแล้วครับ ได้ผลดีเลยทีเดียว ประโยชน์ของมะระขี้นกอย่างที่ 7 ครับ สามารถช่วยดูแลสุขภาพทางด้านทางเดินหายใจได้ ถ้าหากคุณรับประทานมะระขี้นกเป็นประจำ จะทำให้คุณหายใจสะดวก หายใจปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น โล่งจมูกเลยทีเดียวครับ ประโยชน์ข้อที่ 8 ครับ ของมะระขี้นก นั่นก็คือการช่วยบำรุงและก็เสริมสร้างร่างกาย ช่วยดูแลหลอดเลือด และแน่นอนครับว่าอย่างสุดท้ายที่พลาดไม่ได้ นั่นก็คือช่วยดูแลและช่วยรักษาปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพและน้ำตาลในร่างกาย ซึ่งถ้าหากคุณรับประทานบ่อย รับรองได้เลยว่ามีประโยชน์กับผู้สูงอายุอย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าหากคุณชื่นชอบคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป หรือถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ